สวัสดีครับ วันนี้วันที่สามพฤษภาใช่ไหมแซม
ใช่
ผมยาวมากครับมาตัดผม นี่ครับมากับพี่แซมครับผม ใครอยากมาเที่ยวพังงาอยากมาหาร้านอาหารกิน อยากทำกิจกรรมอะไรนะครับ ติดต่อพี่คนนี้ได้เลยครับ
เลี้ยงด้วยนะครับ
<laughs> เวลาแบบอยากไปกินอะไรที่แบบไม่ซ้ำๆเดิมๆเนี่ยก็ปกติก็จะถามพี่แซมพี่แซมก็จะ แนะนำร้านต่างๆ แล้วก็พาไปกินเมื่อเช้าไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่มาละโคตรอร่อยเลย อ่า ถึงร้านละร้านตัดผมเราเล่นไม่ใช่ร้านนี้นี่เราจะมาตัดผมครับเพราะว่าผมมันยาวแล้วเดี๋ยวก็จะทำวิดีโอก็ต้องดูดีด้วยพี่แซมครับฝีมือการจอดรถแบบถอยหลังจอดนี่ครับเป็นร้านตัดผมประจำที่ ปกติแล้วก็จะมาตลอดมาแต่ที่นี่แหละ
มีลูกค้าพอดี
อืมใช่ช่วงโควิดไงตอนนี้คือทุกคนว่างหมดผมก็ว่างก็เลยหาอะไรทำเนี่ยแหละสวัสดีครับ
อ๋อไม่เดี๋ยวพอดีน้องพาเดวิดมาตัดผมเลย
ถอดรองเท้า
ไม่เข้าไปเลย
อะไรนะฮะใช่ครับผม ใช่ใช่โทรมาเมื่อกี้ให้เพื่อนโทรมาให้
เนี่ย
แต่ผมน้องชี้นะครับ
ข้างหน้ามันจะไม่ได้ใช่ไหมมันจะเปิดตั้งขึ้นไปแต่เรื่องแถบข้างกับเปิดประมาณนี้ได้แก้ข้างบนก็ได้
Musica dolce suonava soltanto per me. Volare, oh, cantare, oh, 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 nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Ma tutti i sogni nell'alba svaniscon perché quando tramonta la luna.
ถ่ายยัง
อืม
หัวหน้าสมุนไพร โอนชิงกะตัวนั้นกันจีดามาใครอะมาใคร
แปลว่า
ไม่รู้ <laughs> เอ๊ะ transition มี transition ด้วยไหมเราเปิดข้างใช่ไหมครับแล้วตรงนี้ก็อาจจะไว้ยาวๆหน่อยเพื่อที่จะเป็นเหมือนโมฮอคนิดนึงลองสูงๆนิดนึงแล้วก็สามารถเซตผมรวบมาได้
ใช่ ไปได้
โอเคครับ
Cantare, oh, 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 nel blu degli occhi tuoi blu, felice di stare qua giù, e continuo a volare felice più in alto del sole ed ancora più su, mentre il mondo pian
ร้อยละทรงผมก็ประมาณนี้ครับที่ดีนะครับร้านนี้จะเก็บผมละเอียดหมดเลยการการคิ้วทุกอย่างนะครับ ก็ถ้าสนใจอยากรู้ว่าร้านอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวก็ ให้ข้อมูลข้างล่างได้
Cantare.
นานแล้วครับอยากมากินสักที ร้าน ชานมไข่มุกชานกฮูก ครับ พี่แซมเข้าไปในร้านละกำลังจะตามไป อันนี้ดีกว่านี่
อืม
original นี่นะครับ ป่าแซมเลี้ยงครับป่าแซม
ก็เพียงเลย เข้าเข้าอะไรใช่ไหม
yes ได้ชานมไข่มุกแล้ว ต่อไปเราก็ไปซื้ออุปกรณ์ทำแอร์รถก็ อืบ มาเอามาเราช่วยถือ ชุบวันนี้เราจะไปทำแอร์จะไปเรียนรู้วิธีการทำแอร์
ซื้อของกันยาแอร์หมด
โอ้ดูก้อนเมฆสิ ดูก้อนเมฆสิเป็นรูปอะไรเอ่ย
ลูกคุณจิ
<laughs> ใจเย็นนะพี่แซมอย่าเพิ่งดิฟนะครับวันนี้ท้องฟ้าสดใสมากไปถึงแล้วครับร้านแอร์ พี่แซมเข้าไปแล้ว นะครับคนทำมาหากินนะครับ
อันไหนอันนี้ไหมครับ
พี่แซมก็ได้ของที่พี่แซมต้องการเรียบร้อยแล้ว ถึงแล้วครับวันนี้ภารกิจก็คือ
เปลี่ยนแม็กไปแล้ว
มาซ่อมแอร์นะครับ และนี่ครับ
บักฟอง
ฟ้องคนดังนี่เอง คือคือไม่มีใครไม่รู้จักฟ้องอ่ะที่เนี่ยในโคกอยใช่ไหมฟ้องมีปัญหาอะไรอ่ะบอกฟ้องได้เคลียร์ให้ได้หมด
บอกพี่เทม
ค่ะ <laughs> บอกพี่แซมหน่อยถ้ามีปัญหาอะไรวันนี้มาติดตามชีวิตของพี่แซมของเสี่ยแซม
ตามช่างแอร์ในตำนานไม่รู้จักแสดงว่า คุณ
คุณไม่ได้เป็นคนแถวนี้
มาไม่ถึง คุณไม่ใช่ตัวจริง
ครับ ไปหาพี่ปอนครับพี่ปอนซ่อมแอร์อยู่
เขามีเจ้าของห้องด้วยนะ
อ่าจริงเหรอ <laughs> เราจะถ่ายมั่วๆไม่ได้นะครับเพราะว่ามีเจ้าของห้องอยู่ด้วยไม่เข้าไปดีกว่าครับ อยู่ตรงนี้นั่นแหละ ชมวิวชมป่าไม้ เนี่ยแหละครับ ประเทศไทยเรา คือทุกอย่างเนี่ยอุดมสมบูรณ์เห็นไหม แค่ตรงนี้ก็มีตำลงตำลึงขึ้นหมดเรียบร้อยแล้ว มีต้นกล้วยด้วยถ้าหิวก็เข้าไปตะลุยป่าไปเอากล้วยฟรีได้นะครับ นี่คือความสมบูรณ์ของประเทศไทย เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามเรื่องการเกษตรนะครับ ไปดูเขาทำงานแต่ว่าต้องปิดกล้องเพราะเจ้าของอยู่ กินนม กินชานมก่อนดีกว่าอึ๊บ อันนี้ของใครนี่น่าจะเป็นของเรานะ ของเราแหละ ของพี่เนี่ยแหละอันนี้ของพี่ ยังไม่ได้คนเลย
สวัสดีครับ
พี่ปอนมาแล้วครับ พร้อมที่จะ train แล้ววันนี้
เกงนงกางเกงในมาอาบน้ำเลยไปไหน
กลับบ้านแปลของก่อนครับ เดี๋ยวค่อยเข้ายิมทำงานเพิ่งเสร็จ
กินก่อนนะทั้งนั้นนะ
กินอะไรอ่ะจะไปกินอะไรอ่ะ
ไม่รู้
หมูกระทะโอ้โห
เอ้ยหมูกระทะก็เป็นโปรตีนนะกินได้ กินได้นะเราอัดโปรตีนแล้วไปออกกำลังกายไงแซมคิดว่าไง
จริงจัง
เตรียมพร้อมสำหรับโปรตีนหลายกรัมไหม
คือบางรอบที่แล้วก็กินที่โคกอยแล้วอ่ะเวลากินของดีๆก็อยากเข้าไปกินภูเก็ตอ่ะไม่ใช่อะไรหรอกไอ้นั้นเท่าไหร่สี่ร้อยเออแล้วแบบ
จริง
หอยนางรม
อืม
หอยเชลล์
อะไรนะ
หมู
อะไรยังไง
เนื้อโกเบไอ้ร้านที่ภูเก็ตไง
ที่ไหน อ๋อไปได้นะไปได้นะ
ไปภูเก็ตเอ้
ไปได้นะไปได้นะครับ
ไปไป
ฟังเสียงส่วนมากเสียงฟ้องเนี่ยสำคัญสุดฟ้องไปกินภูเก็ตไหม
ฟ้องมึงไปภูเก็ตไหม
ไปทำงานอะไร งานอะไรวะ
เขาไปทำงานต่อไงก็ไปกินข้าวภูเก็ตแล้วก็มึงก็ไปทำงานต่อไง
เออการไปกินก็ถือว่าเป็นการทำงานนะเพราะกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
งานที่ไหน
downtown ไง
ผมไป downtown เลยเหรอ
น้องมันไป downtown
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไป library กันต่อครับ
สถานบันเทิงปิดหมด
ก็บอกว่า นั่นแหละใช่เหรอ
เราเล่น
เดี๋ยวคลิปไปลงขึ้นมาเดี๋ยวเศร้ากันอยู่สองคนแล้วพี่น้องนั่งกอดคอร้องไห้กันอยู่เลย
<laughs> อันนี้คือมุกอะไรก็ไม่เข้าใจนะครับ แต่เดี๋ยวก็เข้าใจเองแหละ ว่าจะถามว่ามาทำอะไรนะครับ มาซื้อวัตถุดิบไปทำอาหารทำอาหารคลีนกันใช่ไหมแซมวันนี้ ปึ๊บ เดี๋ยววันนี้พี่แซมเลี้ยงครับ เลี้ยงทุกอย่าง
เลี้ยงอะไร
ฮะ
เลี้ยงอะไร
ทุกอย่างเลย
สันในไก่กับอกไก่อันไหนดีวัน
โอเคด้วย
ซื้อไปทำไว้เยอะๆไว้กินตอนอื่น
ก่อนออกกำลังกายกินแล้วหลังออกกำลังกายก็กินด้วย
เดี๋ยวเอาหมดเลยไหม
เอาหมดเลย กินกันกี่คนนี้
มีสาระแล้วก็มีประโยชน์
โอเค คือไม่ได้กินแบบโคตรเอาแบบที่กินได้ด้วยแบบรสชาติดีใช่ไหมโอเค
แล้วก็ราคา จืดยังพอรับ จืดเลยครับไม่ไหว
<laughs> แครอทแซม มีเบต้าแคโรทีน คืออยู่ที่ไทยครับบรอกโคลีมันจะแพงกว่าปกติก็จะแทนบรอกโคลีด้วยคะน้านะครับ
นี่
เพราะมันเป็นตระกูลเดียวกันแหละ
สองผัวนี่ได้อกไก่เลย
ใช่ถึงบอกไงว่าเอาคะน้าไหมไปซื้อกับชาวบ้านที่ขายผักอยู่ในตลาดอะไรเงี้ย
ก็ เกลียดเดิน
ปาปริก้า ใช่แล้ว อันนี้แหละ มาเดากันว่าราคาที่เราเดาอ่ะใครอยู่ใกล้มากกว่ากัน ปะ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 เราว่าสองร้อยสี่สิบแซมว่าเท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย
เลือกตัวเลขมาหนึ่งตัวเลขแล้วดูว่าใครใกล้กว่ากัน
สองร้อยเจ็ดสิบ
สองร้อยเจ็ดสิบโอเค เราทายว่า เอ่อสองร้อยสี่สิบ พี่แซมสองร้อยเจ็ดสิบลองมาดูว่าใคร ตัวเลขใกล้กว่ากัน
สามร้อย
แซมชนะ เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่มีพิษไม่เป็นไรมันไม่ขึ้นหรอก
แซมรู้ได้ไงว่ามันมีพิษหรือไม่มี
งูนี่ไม่มีพิษ
หน้าธรรมดามาก
ก็ก็ไม่มีพิษจริงๆแล้วที่จับงูก็ไม่ได้พกติดรถเพราะปกติก็จะมี
เออ
อย่าขึ้นรถกูนะโว้ย
แซมเราว่าหัวมันพยายามขึ้นขึ้นว่ะ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
มันขึ้นเครื่องยนต์เหรอมันพยายามขึ้นแซมถอยรถออกมามาเดี๋ยวดูให้ถอยรถออกมาก่อน แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวมันปีนขึ้น กลับมาแล้วไป ทำไมพูดใหม่
ไม่ก็ปกติบางทีที่จับงูเราพกติดรถไว้เร็วเลย
อ่า
น้องยืมไปจับงูนี้งูเข้าบ้านตกสำลัก
โอ้งูอะไร
งูเห่างูนู่นงูนี่
อืมอาหารคลีน
สามร้อยกว่าบาท ก็ได้แหละ ถ้าถ้าคิดว่ากินคนเดียวแล้วทำแบบ สำเร็จรูปแช่ฟิตไว้ แล้วก็พอเราจะกินอีกทีก็มาอุ่นมาเวฟก็ น่าจะดีต่อสุขภาพเดี๋ยวเราก็จะ คิดวิธี เขาเรียกไม่ใช่วิธีสิอัตราส่วนการปรุงวิธีการทำ ไว้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกัน และได้ดูแลรักสุขภาพกันมากขึ้นนะครับ
อืมคืออาหารคลีนอ่ะคือเรื่องสุขภาพอ่ะหลายๆคนคิดว่าเฮ้ยจะต้องจ่ายตังค์หนัก จะต้องเอ่อ เสียเงินซื้อวิตามินเสียเงินซื้อยาลดน้ำหนักโอ้ยรายจ่ายเต็มหมดแต่จริงๆไม่ใช่นะครับอาหารคลีนจริงๆแล้วอ่ะมันถูกกว่าการที่เรา ไป กินอาหารนอกบ้านหรือว่าบางทีซื้อมาทำเองซะอีกเพราะว่า ส่วนใหญ่ก็คือมีผัก มีโปรตีนก็คือเนื้อ แล้วก็ปรุง เนาะแซมเนาะ
อืม
ไม่ได้เสียอะไรมากโอเคอันนี้ถึงยิมแล้วนะ
ไม่น่าเปลี่ยนชุดเลยชุดเดิมอ่ะเหมือนที่รักพี่อยู่แล้ว
ถ่ายวิดีโอใช่ไหม
ดู
เรียนถ่ายวิดีโอ
วิธีการแก้รูบิกของพี่แซมครับใช้ skill ช่าง
ทำลาย ทำลาย
แก ทำอะไร ได้ไหมอ่ะได้ไหมอ่ะครู
นี่น้องๆขอบคุณพี่แซมอะไรด้วยนะถ้าพี่แซมเขาทำให้ขอบคุณเลยตอนนี้เลย
พี่ผมอยากถ่ายวิดีโออ่ะ ตอนนั้นตอนที่พี่กับตอน
อืม
แบบ
ที่พี่ไม่อยู่ลูกไทย
อ่ะทำร้ายเด็กทำร้ายเด็กการขี้
อ่ะ ทำให้
คือใครโอ้พี่จีน่า
โม้ ขี้โม้แกรู้แต่
เอ็ก
เด็กขี้โม้
แรก
นี่แน่นี่แน่
ก็จริงอ่ะเบอร์พี่อุ้ม
นี่แน่ นี่แน่
ถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหมเนี่ย
นี่แน่
ป่านนี้แกแบนแตก
เฮ้ยเฮ้ยอย่าถ่าย
ย่าอยากทายย่าอยากทาย
พี่ยาอยากออกกล้อง
ฮะ
ตอนนี้ก็ ถึงยิมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดอะไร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 
ยังไม่ถึงที
ถึงแล้ว นี่คือไอ้เจ้าปิยะจอมกวนนะครับไอ้เจ้าปิยะนี่มันจะกวนมากเลยโอ๊ยเตะอีกสอนมวยไทยแล้วมาเตะอาจารย์หรือเดี๋ยวไปอาบน้ำแต่งตัวเลย
มาสิคะ
เรียบร้อยแล้วครับเปลี่ยนชงเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวไปทำอาหาร กินกันก่อนเพราะวันนี้ทำงานทำกิจกรรมในแต่ละวันมามันก็ใช้พลังงานเหนื่อยล้ากินอะไรเรียบร้อยพักสักครู่หนึ่งเสร็จแล้วก็ค่อยออกกำลังกายแล้วก็กินอีกรอบหนึ่ง โอเค นี่ครับก็คือเราต้องแยกหนังออกจากเนื้อนะครับพี่ปอนใส่ไก่ลงไปได้เลยครับ
แต่มาทำไม่ได้
ใส่ไปเยอะๆเลยแต่ถ้าใครอยากจะใส่น้ำปลาให้เป็นรสชาติแบบไทยๆด้วยก็โอเคใส่ไปเลยเดี๋ยวบอกให้
มือพี่บัง
ไปใส่ไปใส่ไปไปไปนั่นแหละหมักพอพอ
ครับจัดไป
หิวกันแล้วไง
ทำอะไรต่อ
แล้วมันก็ต้องหมักแบบทิ้งไว้สักพักหนึ่งประมาณสิบห้านาทีเออเราหั่นผักเลย หืม
ตูดนี่ออกเลย
แต่ว่าแต่ว่าไอ้ก้านตรงเนี้ยก้านตรงนี้ก็กินได้อยู่นะนี่คือการตัดบรอกโคลีแบบถูกต้องนะครับเราตัดจากก้านมันเพราะว่าถ้าตัดตรงดอกเนี่ยกระจายเต็มเย็นที่ทำไว้เมื่อคืนนะครับเดี๋ยวข้าวแช่เย็นนี้เราเอามา
เละ
ผัดกับไข่ได้แล้วก็จะเพิ่มโปรตีนเข้าไปได้อีกด้วย
ถ้าการที่เราแค่คุมอาหารอะแล้วแล้วแล้วออกกำลังกายเหรอถ้าไม่ใช่คำว่าออกแล้วกันไม่ออกเลยเออ กินอย่างเดียวแต่ไม่ออกได้ไหมจะลดไหม
ก็ได้ถ้าคุมอาหารอย่างเดียวมันก็ไม่อ้วนแต่ว่ามันก็
ไม่มีกล้ามเนื้อขึ้นมา
เออใช่
แห้งไปเฉย
มันก็ไม่ไม่มีกล้ามเนื้อเพราะกล้ามเนื้อเกิดจากการที่เราใช้งานมันเป็นคำถามที่ดี
ๆผักมีแค่นี้นะครับแล้วก็แอปเปิ้ล
หั่นแครอท
อ๋อนึกว่าจะซื้อนู่นมา
อะไรอ่ะ
คะน้า
ไปโลตัสไงขี้เกียจเดินไปเปิดท้ายไง
เราจะอบไก่นะเราใช้ไฟเบานะครับ
ไฟอ่อน
ไปออก
มัน
ป่ามันก็มี
ไม่เมื่อเราใช้กระทะเทฟลอนนะแนะนำให้ใช้ไอ้ตัวนี้เป็นพลาสติกนี้นะครับเพราะว่า
ทำไมกระทะไม่เสีย
สารเคลือบจะไม่หลุดออกมาคือบางคนใช้กระทะเทฟลอนไม่เป็นเขาใช้โลหะไปมันจะขูดพวกนั้นออกมานะครับ แล้วเราก็กิน พวกมันเข้าไปโอเคพอน้ำเดือดแล้วนะครับเราเทผักลงไปแล้วก็คนๆผักแค่นั้นแหละเนี่ยอันนี้ปิดไฟได้ละ ปิดไว้สักครู่หนึ่งโอ้ยพี่ ไอ้บรอกโคลีก้านตรงนั้นไม่หั่นเลยเหรอ
ไอ้ การนี้ให้พี่
โหพี่
เอาน้ำใส่ไหม
นึกว่าปลาหมึกสองฟอง
สองฟองหรือฟองเดียว
ก็ได้สอง ฟองละหกกรัมเอาโปรตีนเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นสิบสองกรัมโปรตีนเห็นไหมแค่กินไข่กับข้าวผัดก็กลายเป็นสิบสองกรัมแล้วถ้าถ้าถ้าเราทำเยอะเกินไปมันจะไม่ย่อย นี่คือความแตกต่างของกระทะที่มี สารเคลือบและไม่มีสารเคลือบ
ไม่มี
นี่ข้าวผัดเราทำเสร็จแล้วนะของพี่แซมกับของพี่ปอน แล้วเหลือของพี่วิทย์กับของเด็กๆพลิกด้านครับ
แม่งน่ากินกว่าเยอะเลยว่ะน่ากินกว่าของเซเว่นอีกเซเว่นแม่งชิ้นสี่สิบบาท
อันนี้เท่าไหร่
หมดนี่เหรอไม่ถึงร้อย
อืม
อกไก่อะนะ
อืม
เราได้กี่ชิ้นดูดียังเหลือในตู้เย็นอีกถูกไหม
อยู่ในนี่ สามชิ้นใหญ่ๆ
โอ้โห
เอ่อสองฟอง ใช่ไหม
สองสอง
สองสามฟองก็ได้ตามใจ
เอาให้น้องไปด้วย
อืม
เฮ้ยเราเดี๋ยวเราทำไข่เจียวให้น้องดีกว่า
ฟองนี่หมายถึงไข่เจียวสี่ฟอง
ไม่ใส่น้ำตาลแล้ว
เอ้าลืมกดถ่ายวิดีโอว่ะ นี่พี่ปอนของเรา ดูดูแล้วนี่ไงว่าแล้วบิน <laughs> ผัดเอา เด็กกินกันสองคนคนละสิบสองกรัม ดูดูดูฝั่งนู้นเขาทำอาหารกัน ไฟ ไฟ พอแล้วพอแล้วพอแล้วแค่นี้พออืม
พอแล้วเหรอ อืม
แล้วเด็กๆอ่ะ
หืม
แล้วเด็กๆอ่ะ
อันนี้ของเราก่อนแล้วกัน
ควันขึ้นเลย
โอ้โหโฆษณา เค เอฟ ซี ดูลายไก่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นตัดเห็นว่ามันจะเป็นขุยขน แต่ที่เราทำก็คืออย่างนี้ดูนะ อันนี้เห็นปะ อันนี้ไม่เป็นขุยขน โอ้เสียงปึ๊บ ใส่ ปึ๊บ ภาพอาหารนะครับที่เราทำกันเมื่อกี้ ไอ้เจ้าปิยา ครับนี่ก็คือภาพอาหารนะครับสุดท้ายที่เราทำก็คือผักนะครับแล้วก็มีแครอทมีวิตามินจากบรอกโคลีเบต้าแคโรทีนจากแครอทนะครับแล้วนี้ก็คือโปรตีนของเรานั่นเองและนี่คือข้าวผัดไก่ซึ่งมีคาร์โบไฮเดรตและไฟเบอร์เพราะเราใช้ข้าวกล้องและก็มีไข่นะครับสองฟองก็คือโปรตีนสิบสองกรัมเพราะว่าไข่ หนึ่งฟองมีโปรตีนกี่กรัมครับปิยะ
ไม่รู้
อะไรวะเคยบอกแล้วหนึ่งฟองมีโปรตีนกี่กรัม
สี่ร้อยกรัม
<laughs> พี่ปอนกี่กรัม
ไม่รู้จำไม่ได้แล้วสิบสองกรัมหรือเปล่า
หก
ใช่แล้ว เริ่มกินกันเถอะครับ กินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเตรียมตัว training นะครับอันนี้ก็พี่ปอนครับเดี๋ยว warm up สักครู่หนึ่งก่อนนะครับอันนี้ก็คือนักกีฬาตัวน้อยๆก่อนออกกำลังกายนะก็คือจะให้พี่ปอนเนี่ยวิ่ง จะให้พี่ปอนวิ่งสักประมาณห้านาทีก่อนเพื่ออบอุ่นร่างกายนะครับจะลงไป เล่น weight ข้างล่างนะครับเอบี้ก็วิ่งอยู่นะ
เมื่อกี้วิ่งเบอร์สิบสอง
พี่ย่าทำอะไรอยู่ครับนี่
อายุ
โอเคโอเคไปทำต่อไป เฮ้ยเอบี้รองเท้าสวย
ไนกี้ด้วย
อันใหม่ใช่ไหม นี่ครับเตรียมพร้อมสำหรับยิม อันแรก อืม โอเคปล่อย มา ฮึบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ฮึบหนึ่ง สอง สาม ไม่ต้องค้างนะลงได้เลยเพราะกล้ามเนื้อใช้แล้ว สี่ ห้า สิบเอ็ด สิบสอง ฮึบ สอง สาม หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง สาม โอ้ สาม สี่ไม่ไม่ต้องอันอันก็อีกแบบหนึ่งพยายามขึ้นตรงๆ control อย่าให้เอียงซ้ายเอียงขวา เอ็ด สิบสอง โอเค อันนี้สามเซตแล้ว สาม สอง สาม สี่ โอเคเปิดเปิดกล้องอยู่ปะ โอเคเวลาก่อนเราจะเข้านะ เราเราทำอย่างนี้ พี่เอ่อเตรียมพร้อมไว้สำหรับน้ำหนักมาก เพราะว่า ถืออย่างนี้ก่อนนะฮะ เอามาวางไว้ตรงเข่า หลังจากนั้นปุ๊บเข่าดันมา มันจะพอดี ครับแต่ว่าถ้าสมมติใช่อย่างอย่างที่พี่ก่อนที่เมื่อกี้คือพี่ทิ้งไว้อย่างนี้แล้วพี่กลับมาปุ๊บ แล้วพี่มาแบบ ฮึบแล้วมาแบบอยู่ตรงไหนวะเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะตรงนี้ เออเจ็บอ่ะเดี๋ยวพี่ลองทำ ครับขาวาง โอเค พอแล้วพอแล้วสิบสองแล้วพี่
สาม
โอเค
มันต้องไปไปให้ได้อีกทีนึง
เปิดกล้องแล้วใช่ไหม โอเคอันต่อไปจะให้พี่ปอนลองเคเบิลดูนะครับ เดี๋ยวจัดเคเบิลก่อน เวลาออกกำลังกายนะครับผมแนะนำว่าถ้าไม่ได้ออกกำลังกายนานเนี่ยอย่าเพิ่งไปใช้น้ำหนักมากพยายามใช้น้ำหนักให้เบาไว้ก่อนแล้วก็ทำฟอร์มให้ถูกต้องนะครับเพื่อที่จะรับน้ำหนักได้มากในอนาคตและไม่เจ็บตัว พี่ปอนเนี่ยอันนี้นะ ขาข้างหนึ่งก้าวนะครับหลังตรง หน้าอก เดี๋ยวผมทำก่อนทำให้ดู สิบสองครั้ง สาม สี่ ห้า สิบเอ็ด สิบสอง แล้วเอ็นตัวไปข้างหน้านิดนึงสามสามเก่งไว้ ฮึบ สี่สี่สี่ ฮึบ ห้าห้าห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดโอเคไปเพิ่งเป็นกล้องอ่ะครับรู้สึกยังไง
เหมือนท่ายังไม่ได้
ยังยังยังไม่ได้ใช่ไหม
เออท่ามันยังไม่ได้ตรงนี้มากกว่า
อือฮึ
ท่าตรงนี้มาก
แล้วคราวนี้พี่ปอน ทำอย่างนี้ เหมือนมียุงอยู่ตรงกลางอ่ะแล้วบีบบีบแรงๆเลย เอาเอาเอาออกมาข้างนอกอย่างนี้นะ เอาเปิดศอกมา เปิดศอกออกมาข้างนอกโอเค นับหนึ่งถึงสิบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบโอเค รู้สึกตรงนี้ปะ
ใช่
เลือดมันมาเลี้ยงใช่ไหม
อ๋อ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  อ๋อ อ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจแล้ว
คือการโฟกัสไปที่กล้ามเนื้อณจุดที่เราเล่น
ใช่ใช่โฟกัสให้โฟกัสไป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 ส่วนตรงเนี้ย
ครับใช่แล้วตอนนี้พี่จะรู้สึกหน้าอกมากขึ้นนะถ้าเราเล่นอกบ่อยๆนะครับ
อ่า
กล้ามเนื้อเนี่ยมันจะ บีบเข้ามามากขึ้น แล้วมันจะทำให้ไหล่เราห่อเพราะฉะนั้นเราเวลาเราเล่นอกเราเล่นหลังด้วยเวลาเล่นหลังเราเล่นอกด้วย หายใจเข้าแล้วเวลาดี มาก็หายใจออก
เราเราไปเน้นอยู่ที่ขาหลังหรือเปล่าเดวิดนี่สอบถามสอบถาม
เปล่าครับไม่ได้เน้นขาหลัง
เมื่อน้ำหนักน้ำหนักน้ำหนักเวลาเรากดอะไรอย่างเนี้ย มาเน้นขาหน้าหรือเน้นขาหลังส่วนใหญ่เหมือนของเดวิดอ่ะ เหมือนพี่เมื่อกี้พี่จะไปเน้นขาหลังซะเยอะ
อืม ขาหลังมันแค่ยันพื้นเฉยๆใช่เพื่อให้เพื่อให้องศาในการออกกำลังกายเราถูกต้องเพราะฉะนั้น
แค่ยันพื้นเฉยๆใช่ไหม
มันไม่สำคัญเราเปลี่ยนขาได้
แต่แต่ แต่พี่อ่ะเหมือนกับว่าเมื่อกี้ที่ออกอ่ะคือตัวเองอ่ะจะกดน้ำหนักไปที่ขาหลังซะเยอะ
รู้ไหมทำไม พี่ไม่ได้เอาแนวเดียวกับขาหลัง
อืม
โอเค
ขาหน้ารับน้ำหนักขาหลัง
คือมีความรู้สึกเอ้ยแม่งเบากว่าเดิมอ่ะเอ่อกล้ามเนื้อเราได้เรียนรู้แล้วหรือเปล่า
จริงๆ muscle memory ใช้เวลาในการสร้างเพราะว่าเลือดมันเริ่มมาเลี้ยงมันก็เลยสามารถยกได้มากขึ้นเอาสมาธิไปอยู่ที่กล้ามเนื้อ
เนี่ย
แปด
ขึ้นมาหน่อย
เก้า
อืม
แตกกันเลยพี่
สิบ
สิบ นั่นแหละ
เออเฮียไม่ง่ายกว่าว่ะ
บอกต้องต้องมีคนสอน
ง่ายเลยว่ะ
สามสามแล้วใช่ไหม สามสามสาม สี่สี่สี่ ห้าห้าห้าสำหรับวันนี้นะครับก็จบเรียบร้อยแล้วการออกกำลังกายเนี่ยไม่ได้ถูก record ไว้หมดเพราะว่าคนถือกล้องกลับแล้วนี่ครับพี่ปอนเป็นไงบ้างครับวันนี้
โอ้วันนี้สุดยอดมากเลยครับ
แล้ววันพรุ่งนี้เราจะไปทำอะไรกันนะ
พรุ่งนี้ไป จะไปฉีดยาพ่นโควิดครับผมไปสนับสนุน กรมการขนส่งทางบกของจังหวัดพังงาครับพอดีเขาขอความร่วมมือมา ปกติก็จะเป็นอาสาสมัครของพื้นที่โคกอยครับแล้วก็ เป็นชมรมกู้ชีพกู้ภัยจังหวัดพังงาครับก็สนับสนุนทั่วทั่วทั้งจังหวัดครับผมเขาขอมาเราจัดให้ครับ
เจอกันพรุ่งนี้แน่นอนเดี๋ยวไปถือกล้องแล้วก็ลองไปดูว่าทำอะไรกันวะออกไป ดูภายนอกบ้างช่วงนี้ก็ว่างๆอยู่ไปแล้วครับบ๊ายบาย